คนทั้งประเทศอยากจะรู้ว่าแบบชีวิตรักของคุณตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันเนี่ยมันเป็นยังไงเออพอจะแชร์ให้เราฟังได้ไหม
รายการนี้กี่ชั่วโมง
เออโอ้โห นี่แปลว่าเรื่องราวคุณเยอะเหรอ
เอ่อเอาจากรักแรกก่อนแล้วกันนะครับ
เริ่มจากรักแรกก่อนเลย
รักแรกความรักครั้งแรกที่ที่เราจำได้นะมันเกิดในช่วงมัธยมต้นทีนี้สมัยมัธยมต้นเขาก็จะมีดาวประจำชั้นอะไรเงี้ยแหละครับเขาจะอยู่อีกห้องหนึ่งลักษณะของเขาจะเป็นผู้หญิงที่ หุ่นดีคือสูงเขาเป็นผู้หญิงที่แบบ อ่อนโยน ตาเขาสวยมากครับแบบ ตาเขาจะใสๆแก้มเขาจะแบบมีเส้นเลือดฝาดขึ้นมาอะไรเงี้ยแล้วก็ จำได้ว่าความรู้สึกตอนนั้นคือเราอยากแบบ มองต่อ
โอ้โห ระหว่างคุณพูดเพื่อนคุณเหมือนจะอ้วกยังไงไม่รู้
อ๋อนี่ ไม่ต้องเพื่อนหรอกดูพี่บีฟของเราเนี่ยดูแบบโอ้ยอะไรของมันเนี่ยเออ
เคารพรักแรกผมหน่อยเคารพรักแรกผมหน่อย
เออ
ใส่ใส่ใส่เดี๋ยวเดี๋ยวตาเรา
ตอนเขาพูดถึงสาวคนนั้นตาเขาเป็นประกายเหมือนกัน
หน้าเขาฟินสุดเลยนะมีมีซีนประทับใจไหมคะซีนแรกที่ทำให้เราตราตรึงอ่ะ
เอ่อไปไปมาๆเนี่ยมันก็เริ่มมีความใกล้ชิดกันขึ้นแบบเหมือนเพื่อนเขามาเป็นเพื่อนในกลุ่มเราอะไรประมาณเนี้ยจนแบบมี เอ็ม เอส เอ็น กันแล้วก็สมัยนั้นอ่ะเกมออนไลน์ชื่อปังย่าที่ตีกอล์ฟตีกอล์ฟดังมากแต่เรามีปัญหาเรื่องเราจะเติมบัตรเกมปังย่าเนี่ยเติมไม่ได้ออกจากบ้านไม่ได้
เฮ้ยนี่มันเด็กติดเกมเนี่ย
ติดเกมแต่ว่ามันต้องเติมแล้วเดี๋ยวตัวละครเราสู้คนอื่นไม่ได้อะไรเงี้ย เราก็เลย
โอ้ดูเพื่อนเพื่อนหัวเราะ
เราก็เลยปรึกษาเขาตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดทำไงดีเขาหยิบยื่นหยิบยื่นน้ำใจมาเดี๋ยวปั่นจักรยานออกไปซื้อให้
อุ้ย
แล้วสักพักยอมปั่นจักรยานออกไปซื้อมา แล้วก็ ขูดรหัสบัตรส่งมาให้เรา
แหมมันโดนใจตรงนี้
แต่ว่านั่นคือความประทับใจแรกครับแล้วก็จากนั้นก็เราคุยกันเหมือนพัฒนามาเรื่อยๆเลิกเรียนออดปุ๊บก็อยากเจอแล้วแล้วก็ไปนั่งเจอกันตรงเก้าอี้หน้าสระบัว
คือยังไงคือคบกันที่สระบัวเหรอหรือว่า
ก็ก็นั่นแหละเริ่มเริ่มมีแบบความสัมพันธ์กันตรงนั้นความสัมพันธ์กันตรงนั้นความสัมพันธ์กันตรงนั้นแล้วก็ ความสัมพันธ์คือคบกันนะครับ
คุณคุณใจเย็นฮะ ค่อยๆเล่าค่อยๆเล่า
ไม่ได้ว่าอะไรเลย
เราก็ไม่ได้คิดอะไรมากนะเราคิดในใจแค่ว่า ริมสระบัวเลยเหรอริมสระบัวเลยเหรอริมสระบัวเลยเหรอ
ผมกลัวผมกลัวเข้าใจผิดแบบนี้
เออใช่ไงก็คืออยากคิดไปไกลกว่านั้น
มันมีความสัมพันธ์ที่ดี
เออก็ไอ้ moment ตรงนั้นน่ะแหละเออที่มันเป็นจุดเริ่มต้นนั่นเอง
แล้วจุดเปลี่ยนมันก็เหมือนแบบผมต้องย้ายโรงเรียนจากตอนมสองมามสามมาที่สวนกุหลาบ
อืม
เราก็เริ่มห่างกันแล้วเราก็เริ่มติดเพื่อนเราได้กลับไปเตะฟุตบอลอย่างเต็มที่เราได้ไปเล่นเกมหลังเลิกเรียนเวลาทะเลาะกันสุดท้ายเราก็จะบอกว่าเฮ้ย ถ้าไม่พอใจก็เลิกกันไปดิ จนมีวันหนึ่ง เหมือนทะเลาะทะเลาะอะไรกันเนี่ยแหละครับแล้วเขาก็ตัดสินใจแบบเอองั้นเลิกก็เลิกเขาตอบเราแบบนี้ เฮ้ย ทำไมเขาคราวนี้เขาเลิกกับเราใช่
แล้วเราทำไง
เราก็ปล่อยปล่อยปล่อยไปประมาณสัก สามสี่เดือนอะไรเงี้ย
ฮะ สามสี่เดือนเลยเหรอ
คือแรกๆอ่ะมันยังแบบเฮ้ยเรามีเพื่อนทุกอย่างทำมันเป็นปกติคือเพิ่งมาคิดได้หลังๆหลังๆว่าแบบเราต้องทวงแฟนคนนี้กลับมาให้ได้
ใช่ใช่ใช่
เออแล้วทำยังไงฮะ
ไปง้อยังไงคะ
ก็เลยลากเพื่อนไปด้วย
ลากเพื่อนไปด้วย
มีใครไปบ้างฮะมีสองคนนี้ไปไหมไม่ได้ไป
เจไปแล้วก็มีเพื่อนอีกสองคนซื้อดอกไม้ ปากคลองครับ
ไปให้เขา ขอโทษแบบให้โอกาสอะไรเงี้ยขอโอกาสแต่ว่าสุดท้ายก็ วืดวืดวืด ก็เลยกลับกลับด้วยความจืดจืด จนนั้นหลังจากวันนั้นก็เลยก็เลยก็เลยไม่ได้ไม่ได้ติดต่อเขาอีกเลย